การ์ตูน Lovely Sakura ตอนเล่ห์ร้ายเงาริษยา อี พี ที่เก้า
ไม่จริงน่ะ แค่ครั้งเดียว มันไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้นี่ ทำยังไงดีล่ะ ถ้าพ่อกับแม่รู้เข้า ต้องเอาเราตายแน่ ใช่แล้วยายป้าเปมิกาไง ขอเงินนางมาเอาออกดีกว่า ออนไลน์อยู่นี่ แชทไปบอกเลยก็แล้วกัน หน่อยป้า ว่าแล้วไงว่านางต้องเล่นลูกไม้แบบนี้น่ะ ได้เลย ถ้าอย่างนั้นฉันต้องงัดไม้ตายออกมา ฮะ คอยดูเถอะ คงต้องรีบหาเงินมาให้ฉันแทบไม่ทันเลยล่ะ
โอ๊ย เยอะแยะไปหมดเลย มันเล่มไหนกันล่ะเนี่ย ด้านนี้ก็ไม่เห็นจะมีเลย คุณน้าปาหนันก็มาความจำเสื่อม จำอะไรไม่ได้สักอย่าง เฮ้ย ถ้าจะไปถามคุณพ่อก็ขี้เกียจตอบคำถาม อ้าว อยู่ๆก็หล่นลงมา เอ๊ะ นี่มัน ใช่ เล่มนี้ล่ะ คราวนี้อะไรๆมันน่าจะง่ายขึ้นนะนี่ลายเซ็นของตัวฉันในสมัยก่อนเนี่ย มันเซ็นยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โถเอ้ย เซ็นไปตั้งหลายรอบแล้ว ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้นะ อ้าว คุณน้าปาหนัน
ขอโทษนะ ฉันบังเอิญได้ยินน่ะ ลายเซ็นของหนูไม่เหมือนเดิมเหรอ
อ๋อ เอ่อ คงเป็นเพราะอุบัติเหตุนั่นแหละค่ะ ถึงได้เลอะเลอะเลือนๆแบบเนี้ย
เอ๊ะ ฉันก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะ แต่ลายมือของฉันก็ยังเหมือนเดิม
เอ๊ะ คุณน้าคะ เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ย ก็มาจับผิดกันเลยนะ อย่าให้หนูได้ยินแบบนี้อีก นะคะ คุณพ่อทำบัตรเครดิตให้เมย์ใหม่นะคะ เมย์เลอะเลอะเลือนๆจำรหัสอะไรไม่ได้สักอย่าง
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาดอกเมแต่บอกพ่อได้ไหมว่าจะเอาเงินไปทำอะไรนะลูก
ถามแบบเนี้ยไม่อยากให้เมย์ใช่ไหมคะ คุณพ่อนะคุณพ่อ นี่คุณพ่อหลงคารมแม่ตัวปลอมนั่นอีกคนแล้วสินะคะ
ไม่ใช่นะลูก โอเค ตกลง
แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ คุณพ่อ พี่องศาน่ะเขาแอบนอกใจเมย์ดังนั้นคุณพ่อต้องเร่งให้พี่องศาแต่งงานกับเมย์ไวๆนะคะ
ใจเย็นลูก ถ้าเป็นเรื่องเด็กคนนั้น องศาก็แค่เผลอไผล เดี๋ยวพ่อจัดการให้ก็แล้วกัน
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ เดี๋ยวนะครับ งานแต่งงานมันถูกกำหนดไว้ปีหน้าไม่ใช่เหรอครับ ทำไมคุณพ่อถึงได้เลื่อนมาไวขนาดนี้ล่ะ
พ่อขอพูดตรงๆนะองศา คุณปรมัตถ์น่ะเขาขอร้องมา เป็นธรรมดา คนเจ็บป่วยก็อยากให้ลูกตัวเองมีคนดูแล
แต่ว่า
หรือว่าลูกมีปัญหาอะไร
เปล่าครับ คุณพ่อ คุณพ่อผิดหวังมามากแล้ว เราจะเป็นอีกคนที่ทำให้ท่านเสียใจไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด เออ ขอโทษนะคะ ถ้าดิฉันกับสามีจะออกรถคันนี้มีเงื่อนไขอะไรบ้างคะ
คุณครับ คุณ ผมมาซื้อรถ
อ่ะ อ๋อ ขอโทษครับลูกค้าที่ผมเหม่อ เดี๋ยวเชิญไปคุยเงื่อนไขกันที่ชั้นสองได้เลยนะครับ
องศา แกคงตกที่นั่งลำบากแล้วสินะ ฉันรู้นะว่าอะไรมันเกิดขึ้นน่ะ เพราะว่าคนที่ทำให้แกรู้จักความรัก ดันกลายเป็นคนเดียวกับคนที่แกรักไม่ได้ องศา ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกัน แกตอบฉันแบบแมนๆได้ไหม
อะไร
แกน่ะ รักคุณเมธิดาสินะ
เปล่า
อย่ามาปฏิเสธเลย ผู้ชายด้วยกันน่ะ ดูออก
แล้วยังไงล่ะพานุ จะรักหรือไม่รัก มันก็มีค่าเท่ากันอยู่แล้ว
บอกคุณลุงไปตามตรงเถอะ
ตั้งแต่สมัยเด็ก เมรยากับฉันก็ถูกกำหนดให้เป็นคู่หมั้นกัน
แต่มันคือความสุขทั้งชีวิต
ใช่ แล้วพ่อฉันล่ะ ท่านคาดหวังเอาไว้มากนะ ฉันทำให้ท่านเสียใจไม่ได้ ฉันเห็นแก่ตัวไม่ได้หรอกพานุ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเม เดี๋ยวเอาข้าวกล่องเนี่ยไปส่งให้ที่อู่ซ่อมรถนะ ได้ค่ะพี่กมล
เอ๋อะไรนะคะช่าง รถของฉันโดนตัดสายเบรก
ครับ ถ้าคุณพอจำได้ว่าคุณมีศัตรูที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย ควรไปแจ้งความไว้นะครับ
หนู อ๋อ ผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนหลานสาวฉันสินะ ขอโทษด้วยที่ฉันจำอะไรไม่ค่อยได้น่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณปาหนัน แต่พยายามนึกให้ออกก็ดีนะคะ ฉันเป็นห่วงคุณน่ะ
เข้าใจจ้ะ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่ ให้เวลาฉันนิดนึงก็แล้วกันนะ
ระหว่างนี้คุณต้องระวังตัวนะคะ เราไม่รู้เลยว่าคนที่จ้องทำร้ายน่ะคือใคร
หนูนี่ใจดีจังเลยนะ ผิดกับเมรยา เออ ฉันหมายถึงหลานสาวฉันน่ะ โอ๊ย อะไรนักหนาเนี่ยมึนหัว
ยายการ แกเป็นอะไรน่ะ
ค่ะ พี่เมย์ เปล่าซะหน่อย ไม่ได้เป็นอะไรนี่ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันน่ะ
ไม่ต้องยุ่งงั้นเหรอ แกพูดแบบนี้ทีไรก็มีเรื่องทุกครั้ง เดี๋ยวเนี้ยแกดูทุ้มๆขึ้น แล้วอาการแกก็เป็นแบบเนี้ย หรือว่าแกจะท้อง
ปะ เปล่านะ
ปากบอกว่าเปล่า แต่หลบสายตาพี่สาวตัวเอง แสดงว่าใช่สินะ
ใช่หรือไม่ใช่ ฉันจัดการเองได้
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าฉันจะไปเอาออก ฉันรอเงินจ้ะ โอ๊ย อย่าซอกแซกได้ไหม
อะไรนะยายการ ทำแบบนั้นไม่ได้นะ แกควรจะบอกพ่อกับแม่ แล้วให้ผู้ใหญ่ไปคุยกับผู้ชายคนนั้น
โอ๊ย ฉันไม่รู้ คืนนั้นน่ะ ฉันไปเที่ยว แล้วฉันก็เมา ใครเป็นพ่อมัน ฉันยังไม่รู้เลย
ทำไม ทำไมถึงได้ทำตัวแบบนี้
สาแก่ใจพี่แล้วสินะ ที่ได้ตอบฉัน ห้ามไปบอกพ่อกับแม่ล่ะ
ถ้ายังไม่อยากให้พ่อกับแม่รู้ ก็ล้มเลิกความคิดที่จะเอาเด็กออกซะ ถ้าเป็นพ่อกับแม่คงไขเข้ามาเลย แล้วนี่ใคร คุณเมรยา เมธิดา ฉันจะมาคุยกับเธอดีๆ ดูเธอก็ยังมีความเป็นคนอยู่นี่ เธอคงไม่ได้อยากจะเป็นชู้กับคู่หมั้นคนอื่นเขาหรอกนะ ฟังฉันให้ดี คุณสบายใจได้ ฉันไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ยังไงมันก็เป็นของคุณ ฉันไม่เคยคิดจะแย่ง ไม่คิดจะแย่ง แต่ฉันรู้ว่าเธออยากได้ ทั้งๆที่ไปยืนกอดกับคู่หมั้นคนอื่นที่ท่าเรือ หน้าไม่อาย คุณเห็น เรื่องนั้นฉัน พอ ไม่ต้องมาแก้ตัว เธอรู้แค่เพียงว่า ถ้าขืนเธอไม่เลิกยุ่งกับพี่องศา ฉันได้เสียเขาไปแน่ โอเค ฉันจะไม่ยุ่งกับเขาอีก จำคำพูดของตัวเองในวันนี้ไว้ให้ดีๆก็แล้วกัน เมธิดา สงครามรักในครั้งนี้จะจบลงเช่นไร อย่าลืมติดตามชมใน อี พี ต่อไปนะคะ ใครที่เพิ่งมาใหม่สามารถดูเรื่องนี้ อี พี ที่ หนึ่งถึงแปด ได้ใน playlist ของช่องค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ